อะไรกะว่าจะมาเล่นเจ้ารถคันใหม่ที่ได้มาครั้งที่แล้ว เนี่ยฮะ คันนี้ Apex Laser แต่ทันทีที่เข้ามามีอัปเดตอะไรใหม่อ่ะ Classic Event ลองเล่นดูแล้วกัน แย่ <laughs> เนี่ยเหรอฮะ Classic Event โอ้ทุกอย่างมันดูคลาสสิกดีแหละมันเหมือนตัวเลโก้เลยอ่ะคือยังไงอ่ะ แต่ก่อน Roblox เป็นอย่างนี้เหรอโอ้เสาไฟฟ้าก็ล้มด้วยนะข้างหน้า Noob Buster แล้วก็มีติ๊ก อะไรคือติ๊กโอ้เป็นค่าเงิน มีค่าเงินอยู่สองอัน ในบ้านเปิดเพลงฮะต้องไปดีกว่าเอาปืนไปด้วย Infinity เหรอ ของจริงปะเนี่ย ไม่ใช่ปืนหลอกๆนะ เฮ้ย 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 ลอง reload ซิ อ่าไม่มีแอนิเมชันแต่ว่ามันคือของจริง นี่ก็คือรถของเราก็ของจริงเหมือนกันใช่ไหมยังติดได้อยู่ปะเอ้ยติดได้ งามไส้เลยทีนี้เอาไปได้ มันไม่ค่อยมีรายละเอียดอะไรเลยเว้ย <laughs> สมกับเป็นความคลาสสิกจริงๆ แต่ขอแค่มันใช้ได้ก็พอแล้ว แล้วก็หม้อน้ำแย่อ่ะติดตรงนี้ป่ะอ๋ออ๋อข้อติดอ๋ออ๋ออ้าวเอาแล้วไง โอเค ติดได้เฉยไอ้ล้อแม่งก็กลมอะกลมแบบกลมดิกรายละเอียดไม่มีสักอย่างหน้ามันหกสิบลิตรเลยเหรอคันนี้ มันจุได้เยอะนะเนี่ยและถังหนึ่งมีเท่าไหร่สักสิบถึงไหมอย่าบอกนะว่าสิบจะถึงอ่ะ เฮ้ยใจดีเกินไปแล้วก็หมดแน่อ้าวกลับโธ่ เรียบร้อยได้สิบแปดลิตรด้วยกันมีปืนติดอยู่ข้างท้ายพร้อมที่จะออกปฏิบัติการแล้ว ว้าวไปเฮ้ยไปได้ด้วยไปทางขวาใช่ไหมไปแล้วมุ่งสู่ดินแดนแห่งความคลาสสิกเรียกว่าเลโก้ก็ได้นะที่จริงแล้วอะพบเจอที่หมายหนึ่งที่แล้วฮะอยู่ข้างหน้าเราค่อนข้างที่จะสวยงามเอาเรื่องเฮ้ย ดูทรงเหมือนไม่ใช่คนนะโอ้ยเบรกดีจังเฮ้ยเบรกนิ่มมากดีกว่ารถที่เราขับเยอะเลยโอ้โหเบรกเป็นเบรกอะขอแวะหน่อยมีให้ดึงเบรกไหม โอ้มีมันก็เป็นความคลาสสิกเสียดายอย่างเดียวคือไม่มีเอลซ่าถ้ามีเอลซ่าน่าจะดีมากกว่านี้นะนี่คือซอมบี้เหรอหรือคน มันเขียวๆอะ ซอมบี้ดีกว่าหนึ่งนัดไปกินครึ่งหลอด สองเม็ดก็พอแล้วอ้าฮ่าเห็นเพื่อนโดนยิงแล้วเครียดเหรอฮะนี่แน่ เอออ้าวไม่โดนนี่ไงวะอ้าวไม่โดนโอ้โหกระบอกปืนเออ เออ reload ไอ้ตัวเนี้ยเอออ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยความสามารถด้านการยิงปืนโคตรจะต่ำอ่ะอ่ะเออเออแม่งเครียดละ ซิกแซกซิกแซกเหรอฮะมีไหมอย่าให้ต้องกริ้วนี่ เนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าหมดยังมีแค่ซ่อนอยู่ตรงไหนอีกไม่มีโอเคแล้วข้างบนขึ้นยังไงอะน่ะไม่มีสะพานเหรอไม่มีแต่มีอันนี้ เอาเอาเดี๋ยวไอ้ปืนหายทุกคนไอ้ปืนหายจริง Infinity โอ้โหเจอแล้วอยู่ดีก็ตกลูกพ่อโอ้โหไอ้ทำอย่างนี้ใจคอไม่ดีเลยอะขึ้นไปไงเนี่ยทางนี้ใช่ไหมอ๋อเฮ้ยของเต็มเลยวางปืนแป๊บผู้ฟังมาทำอะไรอันเนี้ยอะไรวะกลมๆลูกแก้วเหรออ้าวกินได้เดี๋ยว อ่ะส่งเสียงอะไรนี่เหรอนี่ก็กินได้หมวกใส่ได้ไหมใส่ไม่ได้ขึ้นข้างบนกันดีกว่าข้างบนมีของอ่ะนี่แต่มันขึ้นไม่ได้อ่ะพอแล้วเดี๋ยวปืนติดไปเขาไปดีกว่าไอ้พวกนี้ต้องใช้ไหมอ่ะหรือเป็นแค่ของตกแต่งประจำ map หยิบไปก็กินไม่ได้ด้วยแต่เอาจริงใครจะกินหมวกวะเออเอาไปสักอันหนึ่งเก็บไว้โอเคเราจะได้ไม่เสียใจทีหลังว่าถ้าเกิดมันต้องใช้ขึ้นมาไงแค่นี้แหละไปไปเลยมันจะอีกกี่ร้อยเมตรก็ไม่รู้แต่เราก็ต้องมุ่งหน้าต่อไปแล้วมันไม่มีกลางคืนใช่ไหมเราก็ได้มาสักพักแล้วอ่ะยังไม่เจอกลางคืนเลยแล้วก็สภาพอากาศก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงฝนไม่ตกฟ้าไม่ร้อง พายุไม่มาหิมะไม่ตกดีจังมีสภาพอากาศเดียวเจออีกแล้วสถานที่แห่งใหม่แวะเลย โอ้ยซอมบี้เราชนได้ไหมอ่ะเอาไปแดก เออโอเค no damage ปืนอยู่ไหนยังอยู่เปล่ายังอยู่นะจ๊ะฮัลโหลนี่คืออะไรอ่ะวิหารอะไรของใครอือหนึ่งนัดถึงศพหนึ่งนัดอ่าเอ๊ะทำไมไม่ตายอ่ามันซ้อนตัวกันเหรอวิหารเหรอแต่บอกนะข้างบนก็มีของอ่ะมีของจริงๆด้วย
Mmm, cheeseburgers.
อืม มันส่งเสียงอะไรวะนี่ก็อาหารกินได้ปะ อืมยำยำยำจริงสิแล้วไอ้พวกหม้อน้ำข้างหน้าล่ะมันต้องใช้เหมือนกันปะเดี๋ยวขอเติมน้ำมันก่อนเดี๋ยวไปเช็คดิมันต้องมีเติมน้ำอีกอะสังเกตดีๆน้ำมันไม่ค่อยลดเลยนะเนี่ยขอดูรถหน่อย เปิดแงกอะฮะน้ำอะน้ำโอ้ยห้าสิบลิตรและให้มาเต็มเลยไอ้เจ้าเครื่องนะเครื่องนี้ก็มีน้ำมันปะอ่ะอันนี้ไงนี่ก็ห้าสิบเหมือนกันเหรอโอ้โหขับยังไงให้หมดวะปิดเลยติดปืนไว้ข้างๆเพื่อความสบายใจ ว้าว ว้าวจะเฮ้ยเออหลบก้อนหินพอเป็นพิธี เอ้ยแล้วถ้าชนขึ้นมาจะเป็นยังไงรถพังไหมเอาแล้วว่ะความคิดน่ารองดีไหมเอาเลยสักครั้ง พังเป็นพังไว้เฮ้ยเอาโอ้ เอา แย่แล้ว เฮ้ยเขาเฮ้ยความสามารถสุดพิเศษที่รถที่เราใช้ไม่มีนี่ถ้ารถที่เราใช้ในภาคหลักมันมีแบบนี้แล้วก็เราคงสบายไปแล้วยิ่งเป็นกิ้งเลยอ่ะนี่แล้วที่อะไรแกมีความสำคัญอะไรไหมไม่มีอะไรสักอย่างเลยเหมือนสร้างไว้เฉยๆอ่ะแค่ต่อเลโก้เล่นๆให้มันสนุกสนุกแค่นั้นใช่ไหมได้ดีถ้าได้งั้นไปต่อดีกว่าไม่อยากจะเชื่อนะฮะว่าแป๊บเดียวเราจะผ่านมาถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตรเข้าไปแล้วมันนั่งขับแบบสบายสบายมากอ่ะไม่มีอุกกาบาตไม่มีอะไรทั้งสิ้น ทุกอย่างมันคือการขับแบบชมวิวว่าเอาละฮะเรากำลังมุ่งหน้าสู่กิโลเมตรที่ สองพัน เข้าไปแล้วยังคงไม่มีอะไรที่จะขัดขวางเราได้ทุกอย่างยังคงชิลทุกอย่างยังคงสบายใจยกเว้นแต่ไอ้ข้างหน้าสองตึกนั้นคืออะไรอะไรอ่ะทำไมถึงมีแดงกับฟ้าเฮ้ยความน่าสนใจของเกมกำลังมาได้เวลาดูแล้วมันจะโชว์อะไรให้เราเห็นหรือเปล่าอะฮะอะไรอ่ะวัด อะฮะ อะ อะปืนคืออะไร ภาษาอ่านไม่ออกเออแต่อยากสำรวจอะ อ่ะพิมพ์อะไรพิมพ์ไปนะขอสำรวจบ้านแดงนี้หน่อยมีอะไรเปล่าโอ้โหเพลงอ๋อผมก็ปืนโอ้ปืนโคตรเท่ด้วยประเด็นแย่ห้าคิวบอทคืออะไรวะอ๋อแล้วเพลงโคตรตกขู่อะไรว้า โอ้โอ้มีอะไรยิงด้วยเออเออเออเจ้า เออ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 ล้มล้มไหมล้มไหม เออเออเออ เออเออเออ เอออยู่ไหนกันนี่ไหนนี่ไหน ปิดเพลงสักที มีด้านอีกเออเออ ไม่โดนอ่ะไม่ถึงอ่ะถึงปะเนี่ยถึงขอร้องละปิดเพลงโอ้ยมีลิขสิทธิ์ปะเนี่ย อ๋ออะไรอ่ะ ได้มาหนึ่ง Robux แค่นี้เหรอ <laughs> อะไรอ่ะว้าวนี่มันไม่จริงนะ Energy ไม่ใช่ ซี โฟ นี่ผิดถามคำเดียวยิง ซี โฟ ได้ไหมเราจะเป็นเออไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้อ่ะ หันหัน อะฮะ อุ้ยหนึ่งติ๊กอ่ะฮ่าให้ถือซะว่าตะกี้ไม่เคยเกิดอะไรขึ้นก็แล้วกันนะฮะไปกันต่อดีกว่า ปืนมันหันหน้ามาเองทำไมเราถึงโดน damage ได้ล่ะเอาไปเลยอันนี้สำรวจหรือยังวะไม่เอาแล้วไม่สำรวจแล้วมุ่งหน้าต่อดีกว่า กลัวตายตายขึ้นมาเป็นเรื่องอีกมาดอแล้วไม่ใช่ตายเพราะอะไรไม่ตายเพราะตัวเองเนี่ยจะบ้าตายเออยังไงน้ำมันมันก็ไม่ต้องเติมอีกสักพักอ่ะของสำรวจก็ไม่น่ามีอะไรแล้วไหมฮะเรารู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นกิจกรรมให้เราขับรถเล่นแบบชมวิวเหมือนกับว่าผ่อนคลายไหมใช่ไหม ไม่มีซอมบี้ให้ยิงด้วยซ้ำอ่ะ โคตรเศร้า มุ่งหน้าต่อดีกว่าเผื่อจะเจออีเวนต์อะไรแปลกๆอีกอย่างตะกี้ สองพัน ยังมีอีเวนต์แบบสุดคลาสสิกเลยให้ยิงลูกแก้วห้าลูกอ๋อประเด็นเลยคือเพลงอ่ะไปน้ำมันโรงพยาบาล อ้าว แม่งซอมบี้เฝ้าซะแล้วอ่ะโอ้โหบานเบอร์ด้วยประเด็น ไม่ไหวนะฮะโรงพยาบาลที่ไม่ดูแลประชาชนขนาดนี้ ทำไมถึงไม่ดูแลพี่ซอมบี้เลยพี่ซอมบี้เดินมารอคิวตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วนะมันอะไรอีกแล้ววะโอ้โหทำไมมันอลังการขนาดนี้วะเนี่ยความคลาสสิกที่ดูไม่คลาสสิกเอาซะเลยเอ๊ะคุณคุณย้อมแมวเนี่ยเหมือนเห็นตะกี้เลยอันเดียวกันได้ๆเลยว้าวกิโลเมตรที่ สามพัน เข้าไปละอ่ะจริงๆเราสงสัยมากเลยนะถ้าเกิดเราไปตรงนั้นอ่ะมันคืออะไรหรอนั่นอ่ะอันใหญ่ๆนั่นอ่ะมีใครเคยลองไปไหม มันไปได้ปะตรงนั้นอ่ะเรากลัวว่าไปแล้วมันจะหลุด map อะดิเราก็เลยไม่อยากจะไปอ่ะถ้าใครเคยไปแล้วก็บอกด้วยนะว่าคือทำอะไรได้เอาว่าเฮ้ยจะถึงกิโลเมตรที่ สี่พัน อยู่แล้วแต่ขอเบรกตรงนี้ปั๊บอันนี้มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจบ้านจรวดว้าว ไม่มีอะไรจะน่าสนใจเท่ากับจรวดอีกต่อไปแล้วเฮ้ยพี่ชายขอดูบ้านหน่อยดิอ่าไม่ให้ดูเหรอได้ดี ไม่ยอมให้ดูใช่ไหมฮะแค่ขอจะเออทำไมทำไมทำไมพอเข้าใกล้แล้วยิงไม่โดนความคลาสสิกมันยิงยากขนาดนี้เชียวเหรอ เออโอ้โห เออ โคตรเหนื่อยใจมีอะไรบ้างนี่อะไรอ่ะกินได้ไหมเนี่ยจะปวดท้องปะ ไม่กล้ากินเลยกินไก่ดีกว่า อืมนำน้ำนำไอ้เครื่องนี้เฮ้ยเราไปใส่ได้ป่าวอ่ะมันมีบอกไหมมีน้ำมันอะไรอะไรสี่ลิตรเลิกปวดหัวเลยว้าในนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะไม่เจอติ๊กอะไรเท่าไหร่ด้วยติ๊กมีน้อยจังไอ้เจ้าเหรียญ Robux ก็มีน้อยเหมือนกันแต่ว่ามันต้องเอาไปแลกของอะไรสักอย่างแน่เลยใช่ปะทุกคนคิดเหมือนกันไหมฮะแล้วมันจะเอาไปแลกที่ไหนอะแลกอะไรด้วยซ้ำโอ้โห ในกิโลเมตรที่ สี่พัน เราเห็นแบบเขารางแล้วนะฮะ ว่าเหมือนจะมีอีเวนต์อะไรสักอย่างใช่ปะเนี่ยดูดิ มันมีเสาใหญ่มากเอากับสะพาน เอาว่าเผลอๆจบแล้วปะเนี่ย <laughs> ไม่น่าใช่ สร้างทั้งทีไม่น่าสร้างมาแค่ สี่พัน เมตรนะ มันจะน้อยไปเปล่าไอ้ไอ้แบก อืมแบกแบกเลยแบกเลยเราเห็นนะ อย่าคิดนะว่าแอบแบบมิดชิดขนาดนี้เราจะไม่เห็น เก็บดีฮะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ย อ่ะทำไงทีเนี้ยแท็กซี่ครับแท็กซี่ มีแท็กซี่ไหมครับแถวนี้ เว้ยแล้วไงครับ เดินตีนเหรอเนี่ย เฮ้ย โอ้โหแล้วทางแบบทางคอดจะรถเลยอะให้ทางรถมาคงมันอ๋อแต่เราต้องเดินตีนอ้ายจบแล้วปะเนี่ย มันเหมือนเป็นวงแบบว่า checkpoint ปิ้ง ไม่ใช่ แต่มีติ๊ก และทั้งหมดสี่ติ๊กหนึ่ง Robux ไปอีกได้ด้วย โอ้โห นี่ถ้ารถเหาะแฟวว้าว มันก็จะตื่นเต้นน่าดูเลย เสียงเดียวคือเราไม่มีรถแล้ว รถแม่งไหลไปแล้วจำไว้นะฮะสำหรับคนที่ขันหารถใหม่ๆ เวลาลงจากรถอย่าลืมดึงเบรกมือด้วยนะ หรือไม่ก็กดเกียร์ พี ก็ได้ ไม่งั้นรถจะไหลลงลาวาไปแบบเรานั่นแหละอ่ะเมื่อกี้เราเห็นอากาศมันแปรเปลี่ยนใช่ไหมอ้าวสดใสแล้ว อะไรวะ เอาละฮะทุกคน เราก็ไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของอีเวนต์ The Classic อันนี้มันจะอยู่ที่เมตรที่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเราคงต้องหยุดเอาไว้ที่เมตรที่ สี่พันหนึ่งร้อย ก่อนซะแล้ว จุดจบของเราคงต้องอยู่แค่ตรงนี้เท่านั้นซะแล้ว แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า แต่เราก็คงต้องทำใจนะฮะสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดทุกคนชอบก็อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ กดไลค์ กดติดตาม และเอาไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับในวันนี้ bye bye จ้า ว้าว ตายไหม เอ้า ไม่ตาย เวรแล้วไง